สวัสดีครับพบกับรายการข่าวเข้มเข้มปีอีกครั้งกับผมจิตตัง
และผมสุดครับ
คุณสุดวันนี้เรามีข่าวดีข่าวเด็ดอะไรบ้างครับ
ครับข่าวแรกข่าวด่วนข่าวใหญ่เป็นไวรัลไปทั่วเน็ตเมื่อทาสหมาทาสแมวต่างช็อกซีนีมาไปตามๆกันเพราะแท้จริงแล้วหมาแมวใน TikTok ที่ดูกันอยู่ทุกวันนี้ถูกจับบอกว่าพูดไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยบ้าหน่าคุณสุดข่าวปั่นแน่ๆเรื่องแบบนี้ต้องฟังหูไว้หูนะฮะ
เรื่องจริงครับหลังเจ้าของบางช่องเข้าโรงพยาบาลเนื่องจากหลอดเสียงอักเสบ <coughs> หมอถามไปทำอะไรมาจึงสารภาพไปว่าพากย์เสียงแมวมีทั้งทำเสียงแหบเสียงแหลมเสียงสองหลอดเสียงจึงทำงานหนักความลับเลยถูกเปิดเผยนั่นเอง
ใช่เพจที่เพิ่งประกาศเลิก stream ไปแล้วนี้ด้วยไหมอ่ะที่กรี๊ดหนักๆเสียงแหลมๆ
ไม่แน่ใจว่าแต่ทึ่งเลยเนอะจริงๆแล้วแมวพูดไม่ได้
โอ้ก็ต้องรอดูข้อมูลยืนยันอีกทีนะครับดูกันไปยาวๆต่อมาครับข่าวบันเทิงเมื่อคุณตากล้องกับคุณเป่าเป้ยไปเดินเล่นที่งานแมวปรากฏว่าถูกชักชวนให้เข้าประกวดแมวแฟนซีได้รางวัลที่2แต่คนลุมมากกว่าที่1กรรมการต่างอึ้ง
โหอึ้งว่าหล่อมากชุดอลังมากชนะใจคนดู
อึ้งในความแก่อายุ14ปีวัยแสยิดแล้วยังมาเดินเล่นอีกเหรอ
เดินไม่ได้หรือไง
ยังไม่มีใครว่าอะไรคุณสุดเลยนะฮะอ่านข่าวเฉยๆ
ครับขอโทษครับมากันที่ข่าวอาชญากรรมเมื่อผู้ประกาศข่าวชื่อดังนามว่าจิตกระทำอนาจารขี่หลังผู้ประกาศข่าวอีกท่าน
เดี๋ยวไม่ใช่
ยังไม่มีใครว่าอะไรคุณจิตตังเลย
เรื่องนี้มันอธิบายได้
ขึ้นขี่หลังขืนใจจนอีกฝ่ายขัดขืนด้วยน้ำตาหนองหน้า
ข่าวแบบนี้อยากให้ฟังหูไว้หูถ้าไม่มีหลักฐานอย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะครับ
เอ้านี่ครับหลักฐานครับรับชมและตัดสินใจกันเอาเอง
โทษทีจะขอขั้นเลยนะ ข่าวต่อไปข่าวกีฬามันๆผู้ประกาศข่าวชื่อไม่ดังถูกผู้ประกาศอีกคนขี่หลัง
พอ
ใกล้จะถึงวันตัดสินแชมป์บอลโลกกันแล้ว ใครเชียร์เมสซี่อาร์เจนตินาหรือเชียร์เอ็มบัปเป้ฝรั่งเศสเตรียมลุ้นกันได้เลย ยังไงสองทีมนี้ต้องมีหนึ่งทีมที่ได้แชมป์แน่นอนจ้ะ ส่วนหวยงวดหน้าถึงจะลุ้นแค่ไหนลอตเตอรี่ก็มีหลายคู่นะจ๊ะ ลุ้นให้ตายก็อาจจะพลาดแชมป์2ตัวท้ายได้จ้ะ เพราะงั้นซื้อกันแต่พอดีนะจ๊ะ
มันก็เกือบจะเป็นข่าวกีฬาเลยนะ
ต่อกันที่ข่าวบันเทิงเลยครับคุณสัญชัย
ค่ะข่าวบันเทิงวันนี้เพจพี่เจ้าเกมมิ่งจากที่เคยให้ความบันเทิงทุก
วันศุกร์เสาร์พร้อมเสียงกระเส่าของอาจารย์หยงได้ประกาศหยุดพัก stream ชั่วคราวทำเอาลูกเพจที่ดู stream สัปดาห์ละ 7-8 คนเสียดายกันเป็นแถว หากมีโอกาสก็จะกลับมา stream ใหม่ ระหว่างนี้ขอพักไปรักษาเส้นเสียงก่อนกินทุกสัปดาห์กิน3บ้าน8บ้านหนูนอนไม่หลับไปด้วยกลัวก็กลัวแต่ก็ชอบเล่นเล่นแล้วก็นอนไม่หลับกระส่ายกระสับเล่นทำไมเลิกเล่นสักทีพอกันทีสมน้ำหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้ใจเย็นๆก่อนนะ
มากันที่ข่าวพยากรณ์อากาศ
วันนี้รบกวนขอไม่แรปนะครับคนดูบอกฟังไม่รู้เรื่องขอดีๆชัดๆช้าๆครับ
ได้ครับหนาวมาเยือนเราแล้วคืนเดียวพี่เอ๋ยและเมื่อคืนร้อนดังเครื่องอบผ้า สองเมียวนอนตูดเหนียวดุ้งตื่นเลยพี่สองน้องตากพัดลมอาอย่าลากพัดลมนี้ สักว่าหน้าหนาวที่อื่นมีหมื่นแสนไม่เหมือนแม้นประเทศไทยที่หายต้อมร้อนประเทียบเปรียบดวงอาทิตย์ร้อนอยากจะน้อมจิตขออย่าเป็นลมแม้นล้อยางแข็งหยาบยังอ่อนลื่นนอนดูดดื่มไฟนรกต้องเข็ดคมผู้ดีไพลได้แต่หอบยอดระทมใครเป็นลมเชิญนั่งระวังเอ่ย
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับพยากรณ์อากาศวันนี้อ่อนช้อยไพเราะสนอหูมาก
วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับข่าวเข้มเข้มปีขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนของเราปฏิทินยำใหญ่ในปีนี้ยังเปิดพีขายอยู่ไม่รู้เธอโอเวรกรรมตากง มานั่งรอ
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งผู้สนับสนุน
ไม่มีหรอกนะครับสปอนเซอร์สปอนตัวเองไปโลดครับปฏิทินยำยาปี 2023 นี้มีเปิดให้ pre-order แล้วนะครับในราคา 250 บาทส่งฟรีอุดหนุน1เล่มเท่ากับเป็นการสนับสนุนผู้ประกาศข่าวทุกแมวในห้องส่งนี้ไม่ว่าจะค่าอาหารทูเม็ดทูเปียกทรายแมวค่ายาค่าหมอรักษาผู้อาวุโสและค่าอื่นๆอีกมากมายช่วยให้เราอ่านข่าวต่อไปได้อย่างมีกำลังใจ happy กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยว
สามารถ pre-order ได้แล้วที่เพจเขาเรียกผมว่าแมวหรือ IG I am เส้าหลินหมดแล้วหมดเลยไปไวเหมือนลมหน้าหนาวอย่าพลาดกันเชียวนะเพราะภาพสวยจริงๆ
สวยแบบสวยดุดันไม่เกรงใจใครฟอแรงเดอร์ปฏิทินยำใหญ่ปี 2023 พร้อมให้ pre-order แล้ววันนี้จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้เท่านั้น ฝ่อแรงเดอร์
ไข่พี่เศร้าเหรอจ้าฝ่อแรง
แหมพ่อไข่เต่งตึงพ่อไข่ขมองอิ่ม
ไข่ใครคะไข่ไข่ใครคะ
งั้นขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ